สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่3ปี2025เป็นปีแห่งการ ประกาศแผ่นดินของพระเจ้าสอดคล้องกับ2025พี่น้องที่รักหัวข้อที่เรากำลังเรียนรู้ก็คือแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยคือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลาโอเคไม่ว่าก่อนหรือว่าหลังพระองค์ เป็นขึ้นจากความตายเทศนาสั่งสอนส่งอัครทูต12คนส่งสาวก70คนไปทั้งหมดหัวข้อที่พระองค์ทำสอนก็คือแผ่นดินของพระเจ้าฉะนั้นเมื่อพระเยซูเน้นในฐานะประชากรของพระเจ้าเราก็ต้องเน้นเหมือนกัน วันนี้เราจะเรียนกันในลูกาบทที่19ข้อ11ถึง12แต่ก่อนหน้าที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้ที่จะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจด้วยพระคำขอพ่อเจ้าขอพ่อทำภารกิจกับเราด้วยพระคำและขอพระวิญญาณของพระเจ้านั้นเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระ ไม่ว่าพี่น้องเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นถูกกระทำให้สำเร็จในพระราชกิจ ที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ถ้าสิ่งนั้นเป็นพระคุณของพระองค์ขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวทำให้เกิดการรักษาโรคทำให้เกิดการปลดปล่อยทำให้เกิดการปลดหนี้ทำให้เกิดหมายสำคัญและการอัศจรรย์เราป่าวประกาศสิ่งนี้เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าคือการครอบครองของพระองค์และเราป่าวประกาศถึงการครอบครองของพระองค์การไหลอย่างเป็นอิสระของพระวิญญาณของพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลยดูนะครับพี่น้องที่รักหัวข้อข้างบนก็คือแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยก็คือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดโอเคข้อพระคัมภีร์ข้างบนนั้นก็คือข้อที่เราเรียนผ่านๆมาพี่น้องสามารถไปเรียนรู้ในคลิปที่ผ่านๆมาได้เอาล่ะให้เรามาดูกันในลูกาบทที่19ข้อ11บอกว่าขณะที่ประชาชนกำลังฟังสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่พระเยซูพูดกับ ศักเคียสโอเคที่บอกว่า บัดนี้แผ่นดินของพระเจ้าก็มาถึงความรอดก็มาถึงครอบครัวนี้แล้วโอเค พระองค์ก็ตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟังต่อไปอีก เพราะพระองค์กำลังเสด็จมาใกล้กรุงเยรูซาเล็มและเพราะเหตุผลที่พวกเขาคิดว่าแผ่นดินของพระเจ้า โอเคกำลังจะมาปรากฏในไม่ช้าพี่น้องเห็นยัง สาเหตุที่พระเยซูจะต้องกล่าวคำอุปมาเนี่ยเพราะ โอเคเพราะเหตุที่ประชาชนน่ะคิดว่าแผ่นดินของพระเจ้ากำลังจะมาปรากฏในไม่ช้าพี่น้องเห็นยัง หัวข้อเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่พระเยซูเน้นแต่ดูเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่คนยิวน่ะเขาคิด โอเคอยู่ในความคิดของเขา ซึ่งจริงๆในตอนนี้ถามว่าเมื่อเขาพูดถึงแผ่นดินของพระเจ้าในที่นี้เขากำลังคิดถึงอะไร ในตอนนี้บอกว่าพระองค์เสด็จมาใกล้กรุงเยรูซาเล็มพี่น้องเห็นยังซึ่งจริงๆขณะที่เขาชาวยิวคิดถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเขาคิดถึงเรื่อง อำนาจการครอบครองของพระเจ้าที่มาผ่านทางพระคริสต์ซึ่งจะมาปกครองโลกนี้ซึ่งในสมัยนั้นก็คือจะต้องมาจัดการกับอาณาจักรของโรมันและสถาปนาการครอบครองของพระเจ้าในโลกนี้และเนื่องจากเหตุผลที่ประชาชนคิดอย่างนี้พระเยซูถึงสอนคำอุปมานี้โอเค พี่น้องที่รักครับสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าคือ หลายครั้งมันจะมีความคิดที่ เข้าใจผิดครับ อย่างเช่นความคิดในสมัยนั้นคิดว่าแผ่นดินของพระเจ้ากำลังจะมาปรากฏในไม่ช้าคือ ไม่นานแล้วเร็วๆนี้ก็คือพระเยซูจะจัดการกับโรมันและจะครอบครอง ให้ผมบอกนะความคิดเนี่ยมันไม่เปลี่ยนเลยแม้กระทั่งพระเยซูตายแล้วฟื้นก็ยังมีสาวกคนหนึ่งที่ถามว่าตอนนี้พระองค์จะมาสถาปนาอาณาจักรของอิสราเอลในโลกไหมพี่น้องที่รักปัจจุบันนี้ก็มีเหมือนกันก็คือคนที่คิดว่าพระเยซูกำลังจะเสด็จมาแล้วจริงๆสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือเราไม่รู้ครับ แม้กระทั่งพระเยซูพระองค์ก็พูดว่าพระองค์ก็ไม่รู้ครับไม่มีใครรู้เลยมีแต่พระบิดาองค์เดียวที่รู้ฉะนั้นขณะที่เรากำลังเน้นเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยให้เรารู้ว่าอย่าให้เราเข้าใจผิดครับ โอเคเราจะต้องเข้าใจเรื่องนี้อย่างถูกต้องอย่าให้ความเข้าใจเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านั้นเป็นความเข้าใจของเราที่เกิดขึ้นจากการที่เราคิดเองเออเอง โอเคให้ผมบอกเรื่องนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนที่เน้นแผ่นดินของพระเจ้ามากโดยเน้นไปในเรื่องของพระเยซูจะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่มนุษย์มณีให้ผมบอกนะไร้สาระ ไม่มีใครที่รู้พระเยซูพูดชัดพี่น้องเข้าใจไหมโดยเพราะพวกนี้จะบอกว่าถ้าศึกษาวิวรณ์จะรู้แน่ๆคำตอบคือไม่รู้แน่ๆครับเพราะพระเยซูคริสต์โอเคบอกเองว่าพงไม่รู้แล้วพงเป็นคนให้ วิวรณ์พงเป็นคนเปิดเผยวิวรณ์พี่น้องเข้าใจไหมรวมทั้งการศึกษาดาเนียลก็ไม่ได้ทำให้รู้เวลาชัดๆครับเพราะ สมัยพระเยซูพงรู้ดาเนียลอยู่แล้วแต่พงก็บอกว่าพงไม่รู้รู้แต่พระบิดาองค์เดียวพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้ว่าขณะที่เรากำลังเน้นการสอนเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าอย่าให้เราเข้าใจผิดเรื่องนี้อย่าให้เราไปเน้นมากๆในเรื่องเกี่ยวกับการที่พงจะมาสถาปนาบนโลกนี้จะเกิดขึ้นมโนเมนิฟังนะผมไม่ได้บอกว่าพงจะไม่ได้ทำไม่ได้สถาปนาแผ่นดินของพระเจ้าในโลกพระองค์จะทำครับ เมื่อพี่น้องไปดูในกิจการบทที่1เนี่ยจะบอกว่าพระเยซูก็บอกว่าไม่ใช่ธุระของท่านที่จะรู้เวลาซึ่งแปลว่าพระองค์ไม่ได้ปฏิเสธ ว่าในที่สุดแล้วพระองค์จะมาสถาปนาการปกครองในโลกแต่หน้าที่ของเราไม่ใช่โอเคการไปหาวันเวลาอันนั้นเป็นสิทธิอำนาจของพระบิดาฉะนั้นจงจำไว้พี่น้องที่รักขณะที่เราเน้นเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าให้เราเน้นให้ถูกที่อย่าคิดเองเออเองและแท้ที่จริงถ้าเราดูในกิจการเนี่ยเราจะรู้ว่าหน้าที่ของเราไม่ใช่เป็นการคำนวณหาเวลาว่าเมื่อไหร่จะเกิดอะไรเมื่อไหร่หน้าที่ของเราก็คือการออกไปและเป็น พยานป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าให้ผมได้ยินเราพูดว่าดูต่อไปครับข้อ12พระองค์ตรัสว่า มีเจ้านายองค์หนึ่งกำลังจะเดินทางไปไกลเพื่อรับอำนาจมาครองแผ่นดินแล้วจะกลับมาอีก เนื่องจากความจำกัดของข้อให้ผมบอกเราก็คือตรงเนี้ยเมื่อเราดูต่อไปซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนก็คือ เราจะเข้าใจว่าเจ้านายองค์หนึ่งเนี่ยที่กำลังจะเดินทางไปไกลเนี่ยจริงๆแล้วสื่อถึงพระเยซูคริสต์ การเดินทางไปไกลในที่นี้คือการที่พระองค์กลับไปสวรรค์ครับ และในที่สุดแล้วเพื่อพระองค์จะกลับมารับอำนาจมาครองแผ่นดินก็คือการเสด็จกลับมา ในโลกนี้ ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังให้เรารู้ว่า เมื่อเราพูดถึงแผ่นดินของพระเจ้านั้นมันหมายถึงอำนาจการครอบครองของพระองค์ถูกครับมันหมายถึงรวมถึงการที่พระเยซูคริสต์จะต้องปกครองโลกนี้พันปีถูกต้องครับ แต่สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้คือเราจะต้องไม่คิดเองเออเอง โอเคความเข้าใจของเราจะต้องอยู่บนพระคัมภีร์เราจะต้องไม่เน้นสิ่งที่พระเยซูไม่เน้นเราจะต้องบอกว่าไม่รู้ในสิ่งที่พระองค์บอกว่าไม่มีใครรู้โอเค ฉะนั้นจำไว้ว่าอย่าเป็นพวกที่หมกมุ่นหาวันหาเวลา นั่นไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือออกไปเป็นพยานป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าและเรื่องหนึ่งก็คือให้รู้ไว้ว่าการที่พระเยซูจะปกครองโลกเนี้ย ซึ่งเป็นแง่มุมหนึ่งของแผ่นดินของพระเจ้าคือการที่พระเจ้าครอบครองโลกเนี้ยมันจะต้องเกิดขึ้นเมื่อพระองค์ เสด็จไปแล้วก็คือกลับไปที่สวรรค์และในที่สุดพระองค์จะกลับมาอีกใช่ครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ นั่นเป็นสาเหตุที่เราทุกคนเนี่ยจะต้องดำเนินชีวิตแบบที่ระมัดระวังตัวเหมือนขโมยก็คือเราไม่รู้ตัวเราต้องพร้อมตลอดเวลาแท้ที่จริงแล้วเมื่อพระเยซูสอนเรื่องนี้สิ่งหนึ่งที่พระองค์พูดชัดเจนก็คือว่าเราไม่รู้เวลาฉะนั้นจงเตรียมตัวให้พร้อมฉะนั้นพี่น้องที่รักครับจงเตรียมตัวให้พร้อมสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอก ไม่ว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาในยุคของเราหรือไม่เราเองก็มีชีวิตแค่ช่วงชีวิตของเราและคนที่อยู่ในช่วงชีวิตของเราที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องพระเจ้ายังไม่ได้เชื่อก็มีชีวิตอยู่ในช่วงชีวิตของเราแปลว่าไม่ว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาหรือไม่เราก็มีโอกาสแค่นี้เขาก็มีโอกาสแค่นี้ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่มาจดจ่อหมกมุ่นกับการว่าพระองค์จะเสด็จกลับเมื่อไหร่สิ่งที่เป็นงานของเราคือป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้านำคนเตรียมเขาให้ได้รับการยกโทษบาปโดยการเชื่อในพระเยซูคริสต์ให้ผมได้ยินเราพูดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูต่อเราจะดูกันต่อไปฉะนั้นจงจำไว้ว่าในเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านั้นโอเคอย่าเน้นสิ่งที่ตัวเองคิดจงเน้นสิ่งที่พระเยซูคิดเน้นสิ่งที่พระเยซูสอนแล้วพระองค์พูดยังไงจงเชื่ออย่างนั้นกับสองครับ ในเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้านั้นจะเกิดขึ้นในแง่มุมของการที่พระองค์ปกครองในโลกนี้นั้นใช่ครับจะเกิดขึ้นหลังจากที่พระองค์ไปที่สวรรค์แล้วเสด็จกลับมาซึ่งจริงๆพระคัมภีร์หลายตอนพูดเรื่องนี้ว่าพระองค์จะเสด็จกลับมารับเราอีกถ้าไม่มีที่พระองค์ก็บอกแล้วฉะนั้นมีที่ครับฉะนั้นพี่น้องที่รักจงเข้าใจความจริงข้อนี้โอเคแผ่นดินของพระเจ้าเราต้องเน้นสิ่งที่พระเยซูเน้นต้องสอนสิ่งที่พระเยซูสอนโอเคแล้วก็รู้ว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาอย่างแน่นอนให้เราดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังให้ผมได้เราพูดว่าเอาล่ะครับพี่น้องที่รักให้เรามาดูมุมซ้ายล่างครับ Love Thailand 111แปลตามตัวรักประเทศไทย111โอเค 111123ก็คือภายใน3ปีก็คือ2028ปี2028มีความสำคัญยังไงครับครบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยมันจะเป็นเพียงชัยชนะเป็นเพียงทวีการทวีคูณ เราตั้งใจที่จะมีเลข1 3ตัว1แรกมีผู้เชื่อ1ล้านคนตอนนี้เรามีผู้เชื่อ 5-6 แสนให้เราทวีคูณ1ที่2โอเคมีศิษยาภิบาลมีพวกอาจารย์ 10,000 คน แล้วก็1ที่3ก็คือมีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์คนหนึ่งดูแล1คริสตจักร มีสมาชิกที่มีผู้เชื่อประมาณ100ก็คือเราจะรวมกันเป็น1ล้านคน ฉะนั้นในปี 2028 ถามว่าเป้าหมายของการที่เราจะมีผู้เชื่อ1ล้านคนเป็นไปได้ไหมคำตอบคือเป็นไปได้เป็นเลขคณิตศาสตร์ธรรมดาแต่สิ่งที่เราต้องทำคือพวกเราทุกคน 5-6 แสนจะต้องลุกขึ้นและทวีคูณเราจะต้องใช้เวลาทุกวันในการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าป่าวประกาศการครอบครองของพระเจ้าซึ่งเป็นข่าวดีทำไมการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าการครอบครองของพระเจ้าจึงเป็นข่าวดีเพราะข่าวร้ายคือเนื่องจาก มนุษย์คู่แรกทำบาปสิทธิอำนาจได้อยู่กับมารอำนาจครอบครองของโลกนี้ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนื่องจากมารครอบครองนี่เป็นสาเหตุที่พระเยซูเรียกมันว่าเจ้าโลกหรือผู้ครองโลกแต่ข่าวดีก็คือพระเยซูมาและได้จัดการไถ่บาปโอเคจัดการกับซาตานพระองค์ได้ตกนรกแทนเราแล้วไปกระชากสิทธิอำนาจคืนมา และหลังจากนั้นพระองค์ได้จัดการกับปัญหาทั้งหมดของมารในขณะที่มารทำให้คนจนพระเยซูทำให้มั่งคั่งในขณะที่มารทำให้คนตกนรกพระเยซูทำให้เขาขึ้นสวรรค์พระเยซูทำให้เขาหลุดพ้นจากปัญหาหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆฉะนั้นพี่น้องที่รักจงออกไปป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าป่าวประกาศทุกวันมุ่งเน้นสิ่งนี้มุ่งเน้นการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้ามุ่งเน้นการสร้างสาวกไม่ใช่หมกมุ่นอยู่กับการนั่งคำนวณเวลาไม่ครับจงเอาจริงเอาจังกับการป่าวประกาศข่าวประเสริฐป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าให้ผมได้ยินแล้วพูดว่า อาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เรามาทำสิ่งที่สำคัญมากอันหนึ่งก็คือ มหาสนิทครับ มหาสนิทแปลว่าสนิทมากสนิทมากพระคัมภีร์บอกว่าฝ่ายคนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นวิญญาณเดียวกันเราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์โอเค พระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อเราหายดี นี่เป็นสาเหตุที่เปโตรบอกว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาหายเราหายโรคในนามพระเยซูคริสต์เราป่าวประกาศหายโรคจากทุกต้นเหตุทุกปัญหาเราป่าวประกาศว่าพระเยซูได้ทรงรักษาเราแล้วการรักษาโรคเป็นสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงในฝ่ายวิญญาณเราป่าวประกาศว่าโดยการที่พระเยซูเจ็บแทนเราทั้งหลายหายดีเราป่าวประกาศไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์พระเยซูผู้ทรงถูกเฆี่ยนเราหายดีจากทุกโรคภัยทุกคนที่ได้ยินทุกคนที่เอามือแตะหน้าจอหรือรับมหาสนิทหรือได้ยินเราป่าวประกาศว่าหายโรคทุกประการเราป่าวประกาศเพราะเราปลดปล่อยคำอธิษฐานด้วยความเชื่อซึ่งทำให้ผู้ป่วยรอดชีวิตองค์พระผู้เป็นเจ้าจะให้เขาลุกขึ้นเพราะว่าสิ่งนี้เป็นความจริงเป็นข้อที่จริงในฝ่ายวิญญาณเราป่าวประกาศว่าทุกคนที่ได้ยินหายโรคตาบอดมองเห็นหูหนวกได้ยินเป็นใบ้พูดได้น้อยกว่านั้นหายเราป่าวประกาศว่ามะเร็งสิ่งที่ผิดปกติทั้งหมดหลุดออกเราป่าวประกาศว่าต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะมาจากผีวิญญาณชั่ว เคมีควันทั้งหมดเป็นปกติในนามพระเยซูคริสต์เราป่าวประกาศว่าในนามพระเยซูคริสต์จงเป็นปกติ พี่น้องเจ้าละครับคุณหายแล้ว คุณสามารถลองได้ทำบางอย่างที่ปกติคุณทำไม่ได้ คุณจะพบว่าคุณหายแล้ว ไม่ว่ามันจะแสดงออกมา 100% หรือส่วนหนึ่ง ถ้าคุณเห็นผลบางอย่างเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปว่าคุณเคยเป็นอะไรและตอนนี้เกิดอะไรขึ้นให้พระเจ้าได้รับเกียรติฟังนะครับเราไม่ได้อธิษฐานเพราะว่าพระเจ้าได้รักษาเราแล้วเราไม่ได้ขอให้พระเจ้ารักษาโดยความเชื่อเรารับเอา พี่น้องที่รักครับพระเลศพูดสิ่งดีเพื่อเรา พระเลศพูดอะไรพระเลศพูดถึงการที่ เราทั้งหลายได้รับการยกโทษบาปฉะนั้นถ้าใครก็ตามเชื่อในพระเยซูคริสต์บาปทุกอย่างทุกชนิดของคุณได้รับการยกแล้ว โอเคจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อจงเชื่อในพระเยซูคริสต์จงมั่นคงในพระองค์ตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อว่า พระเยซูเป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังและเป็นขึ้นบาปทั้งหมดของคุณได้รับการยกคุณมีชื่อจดไว้ในแผ่นดินของพระเจ้าพระเยซูจะเสด็จกลับมารับคุณไปอยู่ที่นั่นในนามพระเยซูคริสต์จงมั่นใจในความรอดมั่นคงในความเชื่อจงป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าผมป่าวประกาศว่าสิ่งดีกำลังมาถึงชีวิตของคุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันผมป่าวประกาศว่าครอบครัวคุณรักพระเจ้าแผนงานทั้งหมดของศัตรูถูกทำลายผมป่าวประกาศว่าคุณไม่จำเป็นต้องได้รับการบำบัดปลดปล่อยเพราะได้ความเชื่อของพระเยซูคริสต์คุณได้รับการบำบัดปลดปล่อยเรียบร้อยคุณถูกย้ายเข้ามาอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าผมป่าวประกาศว่าแผนงานทั้งหมดของศัตรูถูกทำลาย วิญญาณชั่วตัวไหนที่พยายามขัดขวางเราไล่มันไปที่นรกแล้วปลดปล่อยทูตสวรรค์ที่จะทำให้สิ่งนี้แล้วป่าวประกาศว่าผู้เชื่อทุกคน โอเค5 5 25 ปีนี้เห็นพระคุณ2เท่าเห็นความโปรดปราน2เท่าได้ยินเสียงหัวเราะ2เท่าเขาเองหัวเราะ2เท่าเพราะว่าสิ่งดีกำลังเกิดขึ้นการปลดหนี้กำลังเกิดขึ้นและปลดปล่อยหมายสำคัญและการอัศจรรย์ในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันขอบคุณพระเจ้าครับเอาล่ะให้ผมได้ยินพวกเราพูดว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าพรครับวู้ฮู้อาเมน